สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการฟ้าหลังฝนสดใสเสมอนะครับในวันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งท่านนะฮะที่ได้มาเยี่ยมนะครับแล้วก็ได้ให้ความอนุเคราะห์มาที่คฤหาสน์นะครับของผอ.ฟ้าหรือฟ้าให้ทีวีแห่งนี้นั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยต้องกราบนมัสการนะครับพระอาจารย์นะครับพระมหาบุญพัฒน์ถิรปุญโญนั่นเองนะครับท่านเป็นเจ้าอาวาสนะครับวัดหนองไก่เถื่อนนั่นเองนะครับ
สาธุ เจริญพร
นะฮะในวันนี้ครับต้องกราบเรียนพระอาจารย์ครับในวันนี้ครับที่สาเหตุที่เดินทางมาที่สถานีฟ้าให้ทีวีในวันนี้ครับนะนะครับที่สถานีฟ้าให้ทีวีนี้นะครับพระอาจารย์ตั้งใจเดินทางมาสถานที่แห่งนี้เพราะอะไรอย่างไรบ้างครับอาจารย์
ในช่วงนี้พระอาจารย์ ต้องการศรัทธาสาธุชนที่จะ ไปร่วม บำเพ็ญวิหารทานคือการสร้างศาลาโดมสำหรับสอบธรรมสนามหลวงณวัดหนองไก่เถื่อนซึ่งเป็นสถานที่สอบธรรมของคณะสงฆ์จังหวัดชลบุรีเกิดอาการพังเสียหาย ไปเมื่อเดือนพฤษภาคมด้วยลมพายุฝน
อืม
แล้วก็แสวงหา สายทานศรัทธาของญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั่วไป ถึงแม้พระสงฆ์ที่ท่านมีบารมีก็ไปกราบขอความอนุเคราะห์ท่านแล้วก็ไปเจริญพรหาศรัทธาว่า ญาติโยมท่านใดที่เขามีศรัทธาที่จะทนุบำรุงพระศาสนาพระอาจารย์ก็เสาะแสวงหาก็ได้ เพื่อนสาธมิกบอกว่าณ สถานี ฟ้าให้ทีวี
ครับ
ท่านจะมี วิธีการ
อืม
สร้างทานบารมีหรือ ชักชวน
ครับ
สามารถให้ท่านสร้างได้สำเร็จได้โดยมโนภาพของอาตมาที่ได้ยินได้ฟังมา
ครับ อ่าฮะแล้วก็ทำความเข้าใจสักนิดหนึ่งว่าอ่าจะมีหลายๆวัดนะครับรวมถึงเป็นวัดทั่วประเทศเนี่ยแหละนะครับถ้าขาดในเรื่องของการสร้างโบสถ์สร้างวิหารการซ่อมบำรุงวัดนะครับโดยส่วนมากแล้วอ่าผอ.ฟ้าครับจะมอบในเรื่องของพระสมเด็จนะครับให้อ่าแต่วัดต่างๆเนี่ยไปทำการในเรื่องของการปล่อยเช่าบูชาให้อ่าประชาชนนะครับได้ช่วยในเรื่องของการเช่าบูชาเพื่อนำเงินตรงเนี้ยนะครับไปทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปซึ่งในวันนี้นะครับก็หลวงพ่อก็เดินทางมาที่คฤหาสน์นะครับฟ้าให้ทีวีแห่งนี้ก็เดี๋ยวจะได้ทำการพูดคุยแล้วก็ในเรื่องของการมอบถวายนะครับ พระเครื่องของพระสมเด็จให้นั่นเองนะครับแล้วก็ให้หลวงพ่อครับในเรื่องของการที่ เกิดสถาน เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ครับเกิดขึ้นครับมีได้รับความเสียหายอย่างไรบ้างที่วัดหนองไก่เถื่อนในตอนนี้ครับอาจารย์
วัดหนองกระเทียนเนี่ยตอนนี้ศาลาโดมที่ มีการถูกพายุพัดพังลงทั้งหลังเนี่ยก็โดยสาเหตุมีต้นไม้บ้างแล้วใบไม้
อืม
แล้วก็ในช่องส่วนนั้นพอดีก็เรียกพายุหมุนซึ่งไปตรง ร่องตรงช่องทางของพายุเขาพอดี
ครับ
ก็เกิดอาการ สร้างครั้งแรกก็ยังก็เรียกว่ามั่นคงไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็คือว่าพอใช้ได้แต่ใช้มาหกปีแล้ว
ครับ
แต่เบิร์นช่องทางนั้นธรรมะจัดสรร เทวดาไม่ผูกพันท่านย้ายสถานที่หรือไงก็ไม่ทราบ ก็ตรงช่องกับพายุกับต้นไม้
อืม
พังลงมาทั้งหลังก็เกิดความเสียหายซึ่งเราใช้มาหกปีแล้วคณะสงฆ์ปีหนึ่งก็ประมาณ สองพัน รูปถึง สามพัน รูปที่ใช้อยู่
ครับ
ก็วันละห้าร้อย สี่วันเอ่อทั้งหมดแปดวัน อันนี้พระใช้ฉันภัตตาหารใช้สอบธรรมพังลงเลย แล้วก็ก่อนเข้าพรรษานี้ก็จะต้องมีพระไปอบรมนักธรรมอบรมพระนวกะ แล้วก็ก่อนออกพรรษาก็จะต้องถวายภัตตาหารในการสอบนักธรรมตรีถึงสี่วัน
อืม
หลังลอยกระทงแล้วก็จะพระก็ ทั้งห้าอำเภอจะมาอบรมนักธรรมก่อนสอบแล้วก็ฉันภัตตาหารที่นี่ถ้าไม่งั้นก็ต้องอาศัยเต็นท์เต็นท์ก็จะร้อน
ครับ
ต้องสร้างเป็นโดมหลังขนาดใหญ่ ซึ่งหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองพ่อเจ้าคณะอำเภอขั้นท่านก็ไม่นิ่งนอนใจท่านก็ หา หาศรัทธาหาแรงใจหาญาติโยม แล้วก็พระด้วยกันที่บอกญาติโยมก็แต่ว่าการที่สร้างมั่นคงและแข็งแรงเรียกวิหารทานอย่างมั่นคงแข็งแรงมีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่เนี่ย
ครับ
ต้องอาศัยเงินทุนเยอะหน่อย
อืม
เงินทุนเยอะสักนิดหนึ่ง
ครับ
งั้นก็ต้องอ่ะเรียกว่า ไปหาศรัทธาตามสถานที่ต่างๆด้วยอะไรที่เราสามารถดึงศรัทธาวัตถุธาตุมงคลอย่างที่ท่านผอ.ฟ้าท่านจะมอบให้เนี่ย
ครับ
อาตมาก็เป็นชนวนเรียก ตรึงศรัทธา เป็นเหมือนเราให้อะไรไปสักอย่างเรามีเครื่องยึดเหนี่ยวก็จะเป็นพลังให้สาธุชนนะมีอะไรเป็นเกราะยึดเหนี่ยวมันเป็นวัตถุธาตุก็ได้เป็นวัตถุที่เป็นมงคลก็ได้แต่ยิ่งวัตถุธาตุเป็นมงคลนั้นมีชื่อเสียงมีพลังงานมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันก็จะเป็นกำลัง สำหรับบุคคลที่ น้อมถวายจตุปัจจัยทนุบำรุงแล้วเราก็สร้างใช้ประโยชน์ในพระพุทธศาสนา การสืบทอดสืบต่ออายุของพระพุทธศาสนาก็ยาวนานยิ่งขึ้น
ครับ
ปวงชนชาวไทยหรือชาวต่างชาติที่ท่านนับถือพุทธศาสนาก็จะมีพลังขับเคลื่อนชีวิตประกอบสัมมาชีพทำมาหากินได้ดียิ่งขึ้น ก็ด้วยด้วยการบำรุงแบบนี้แล้วพระอาจารย์ก็บอกพระสงฆ์ที่สอบเนี่ยก็เราก็คืนพลเมืองที่ดี
อืม
ให้กับสังคมอยู่แล้วเป็นการผลิตบุคลากรแม้จะเป็นตามประเพณีก็ตามบวชด้วยศรัทธาก็ตามเราก็จะสามารถใช้สอยวัตถุสถานที่เกิดขึ้นได้อยู่อย่าง
ครับ
ได้อย่างมั่นคง
อือฮึ
แล้วก็การสร้างครั้งนี้หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเน้นเรื่องความมั่นคงของอาคาร
ครับ
แล้วก็เรื่องความมั่นคงของอาคารแล้วก็จะมีระเบียบ ระบบการวางแผนการตรวจสอบเรียกถาวรวัตถุว่าต้องได้มาตรฐาน
อือฮึ
ก็จะอาศัยทุนเยอะหน่อย
ใช่ ดังนั้นครับ การคาดการณ์ครับของพระอาจารย์ครับ ในเรื่องของเงินทุนในครั้งนี้ครับ อาจารย์คาดการณ์ความเสียหายไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เสียหายน่ะเสียหายแล้วประมาณ ห้าหกแสนบาท
อ๋อ
ที่ที่วัตถุอุปกรณ์ที่สร้างนะไม่เกี่ยวค่าแรงที่พระสงฆ์ทำกันเองนะ
ครับ อะฮะ
วัตถุอุปกรณ์นั้นเสียหายไปหกแสนบาทแต่สร้างใหม่เนี่ยอยู่ประมาณสามสิบแสนบาท
อืม ครับผม ดังนั้นครับวันนี้ใครที่ได้รับชมเทปนี้อยู่นะครับ บอกเลยว่าสิ่งที่วันนี้ที่ผอ.เอ่อ ฟ้ามอบให้เนี่ยนะครับ ทางผอ.ฟ้าเองเนี่ยไม่ได้คิดในเรื่องของมูลค่า ดังนั้นครับ อ่า เราจะมอบในเรื่องของพระสมเด็จที่ผอ.มอบให้ตามวัดที่ทั่วประเทศเลยเนี่ย หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพัน องค์นะครับดังนั้นก็
สาธุ
เอ่อ ในเรื่องของการจัดสรรการเช่าเนี่ย เราจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางวัดในเรื่องของการจัดการได้เลยนะครับ ดังนั้นครับใครที่อยากจะได้พระแท้พระสวยนะครับ และสถานที่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่ อ่า ประชาชนสามารถเข้าไปช่วยในเรื่องของการบำรุงพระพุทธศาสนา และก็รวมถึงครับเข้าไปช่วยในเรื่องของการบำรุงสถานที่นะครับที่วัดหนองไก่เถื่อนได้ ให้พระอาจารย์ครับบอกในเรื่องของช่องทางการติดต่อหรือคนที่จะเข้าไปบูชา อ่า ที่วัดหนองไก่เถื่อนหน่อยครับ ว่าตั้งอยู่ที่ไหนหรือว่าช่วยทางด้านช่องทางไหนได้บ้างครับอาจารย์ครับ
ก็สามารถไปเช่าบูชา วัตถุธาตุมงคลเป็นพระสมเด็จของ ท่านผอ.ฟ้า พรทิพา ของท่านที่จะมอบให้ที่วัดนะไปรับบูชาเช่าได้ที่วัดหนองไก่เถื่อน
ครับ อา
ตำบลหนองปรือ อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี เน้นวัดหนองไก่เถื่อนจังหวัดชลบุรีก็ได้ไม่งั้นจะไปเจอวัดหนองไก่เถื่อนที่จังหวัดเพชรบุรีนะขอเป็นวัดหนองไก่เถื่อนจังหวัดชลบุรีเสิร์ชเข้าไปในอ่า
อืม
Google ได้
ครับ
นะแล้วก็ไปเช่าบูชาได้ที่นั่นก็ยินดีต้อนรับสายทานสายศรัทธา ทุกท่านนะที่จะเข้าไป กราบไหว้สักการะบูชานะเป็นสถานที่วัดที่วัดเป็นสถานที่เพิ่งเปิดปีนี้
อา
ให้โยมได้กราบพระนะมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มีพระองค์สมเด็จโตนี่อยู่ในวิหารหลวงปู่โสภาพระอาจารย์มีเหมือนกับธรรมะจัดสรรว่ามา
ครับ
พบสมเด็จโตณสถานที่แห่งนี้
อา
ที่วัดก็มีสมเด็จโตพรหมรังสี
ครับ
นะฮะก็ถือว่าเป็นธรรมะจัดสรรจริงๆนะเนี่ยธรรมะจัดสรรมากเลย ที่วัดก็มีสมเด็จโตแล้วก็ในที่วัดก็มีถ้ำ
อืม
เป็นถ้ำเปิดใหม่เรียกถ้ำเอราวัณก็มีสมเด็จโตองค์เล็กอยู่ในถ้ำอยู่ที่นั่นด้วยนะแล้วก็ไหว้พระขอพรที่หน้าอุโบสถแล้วก็ไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มี
ครับ อื ม
บุรพมหากษัตริย์ไทยคือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ครับ
มีพระพาอยู่ที่นั่น
อืม ครับผม ช่องทางการติดต่อครับ สามารถทิ้งเบอร์โทรไว้ได้ไหมครับพระอาจารย์เพราะบางทีเผื่อประชาชนที่อยากจะช่วยในเรื่องของการทำนุบำรุงพุทธศาสนาต่อไป
ได้เบอร์
หรือว่าช่วยในเรื่องการซ่อมแซมครับพระอาจารย์
ได้ครับติดต่อที่พระอาจารย์โดยตรงพระมหาบุญพัฒน์ธีระปุญโญ เบอร์โทรศูนย์หกหนึ่ง เก้าแปดเก้า สามห้าเก้าเก้า นะศูนย์หกหนึ่ง เก้าแปดเก้า สามห้าเก้าเก้าเจริญพร
ครับผม ช่วงสุดท้ายนี้ครับ ขอให้พระอาจารย์ครับ ให้ศีลให้พรกับคนที่ได้รับชมเทปนี้หน่อยครับพระอาจารย์ครับ
อ่าได้เลยนะก็ขออนุโมทนา ท่านผอ.ฟ้าหน้าสถานี ฟ้าให้ทีวีแห่งนี้ รวมทั้งท่านผู้ชมและญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเป็นพุทธมามกะมีศรัทธาในบวรพุทธศาสนาทนุบำรุงพระสงฆ์สามเณรทั่วประเทศด้วยเจตนาปรารภเราจะสืบทอดต่อยอดงานของพระพุทธองค์ให้ยืนยงคง ห้าพัน ปี หรือตราบนานเท่านานจนชีวิตเราจะหาไม่ ด้วยอานิสงส์อันประเสริฐขอคุณพระศรีรัตนตรัยและคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงที่บังเกิดขึ้น กับตัวเราเองและผู้อื่นมีทวยเทพเทวดาทั้งหลายที่เขาสร้างกุศลความดีจิตอนุโมทนาชื่นชม พลานุภาพนี้จงให้สมความปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการเทอญ
ครับผมท้ายที่สุดนี้ครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสะพานบุญนะครับที่ท่านผอ.ฟ้าครับได้ตั้งใจมอบให้กับประชาชนสาธุชนญาติโยมที่จะช่วยบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่อยากจะบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปครับและสถานที่นี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ประชาชนสามารถจะเช่าบูชานะครับในเรื่องขององค์พระสมเด็จได้ นั่นเองนะครับที่วัดหนองไก่เถื่อนจังหวัดชลบุรีนั่นเองนะครับ เอาละฮะวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
นี่ก็ ถือว่าจะเป็น สิริมงคลทั้งเพื่อนพ้องน้องพี่ เป็นสมาชิกชาวฟ้าให้ทีวีด้วยนะคะที่ได้รับชมก็ได้รับบุญพร้อมๆค่ะ
ธรรมสนามหลวงของคณะสงฆ์จังหวัดชลบุรี
ค่ะ เราก็วันนี้ก็คณะลูกศิษย์มาถึงนี่นี่ให้เห็นเอาลุกขึ้นนิดนึงนี่ได้มาไม่ต้องใช้เงินค่ะก็มาถึงก็มอบพระถวายพิเศษให้กับพระอาจารย์เลย วันนี้ก็เป็นสิริมงคลกับพวกเราชาวฟ้าให้เหน็ดเหนื่อยกันค่ะเนี่ยทุกคนทำงานนี่ทำงานร่วมไปหลายรอบเพราะว่ามี
สาธุ สิริภาโคนมาสโยด้วยอำนาจขององค์สมเด็จ โตพรหมรังสีให้ทีวีแห่งนี้จงเป็นที่รวมแห่งทวยเทพเทวาผู้มีสัมมาทิฏฐิอำนวยชัยให้พร สิ่งประสงค์จำนงหวัง ดังตั้งใจเจตจำนงตั้งไว้ทวยเทพเทวาอนุโมทนาเหล่าหมู่มนุษย์ทั้งหลายประสบ นิกรปวงชนชาวไทยเทิดไว้ซึ่งบุรพมหากษัตริย์แห่งปวงชนชาวไทย ขอ เย็นเป็นสุขสมปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการเถิด ปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปจันโทปนรโส ยะถา มณิโชติระโส ยะถา สัพพิสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสาสทาโสถีภวันตุโว
สร้างเอาไว้ในช่วงที่โรคหาระบาดนะโยม โยมก็ ปัจจัยไม่พอก็รับได้
โอ้สาธุสาธุอนุโมทนา
แต่ว่าที่โยมบอกนะคะว่าจะทำให้จะให้ เกียรติพระพุทธรูปหรือพระบูชาพระสมเด็จเสมอเขาไม่ได้ผิดสิบองค์เอาทีหลังสององค์ถวายจากที่ก่อน แหมครบพอดีเลย
จะขอลายเซ็นไม่งั้นก็อันนี้ ของอาจารย์แล้ว
ศรัทธามากเลยใส่ไม่ได้คนศาสนา
ว่าหลวงพ่อเป็นอิสลาม
แต่รู้ไหมว่ามาก แล้วก็จะมีอยู่ครั้งหนึ่งมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งน้องนี่ในวันเกิด โยมหน้าของพี่ ทีนี้ว่าโยมแช่ไว้ตลอดเลย นี่เป็นสมเด็จเขียวน้ำมนต์ คือถ้าสวมใส่เนี่ยก็เป็นนี่นี่เหล็กไหลเนี่ยเหล็กไหล นี่นะเดี๋ยวโยมซูมให้ดูอีก เนี่ย สมเด็จยา